ทางครม.เองเขามีการเห็นชอบแผนพัฒนารัฐบาลดิจิทัลครับของประเทศไทยในปี 66-70 เขาตั้งเป้าเนี่ยผลักดันดัชนีรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์นะครับหรือว่า EGDI เนี่ยให้ของไทยเนี่ยขึ้นอันดับ 40 ของโลกนะครับซึ่งครม.เมื่อวานที่เขามีประชุมมีหลายเรื่องที่ได้พูดคุยกันนะหนึ่งเรื่องก็คือการอนุมัติร่างแผนพัฒนารัฐบาลดิจิทัลของประเทศไทยปี 66-70 นะครับโดยกำหนดกรอบและทิศทางการบริหารงานภาครัฐแล้วก็จัดทำบริการสาธารณะในรูปแบบของเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อพัฒนาประเทศต่อไปรวมไปถึงร่างแผนพัฒนารัฐบาลดิจิทัลเนี่ยเป็นกลไกนะครับในการขับเคลื่อนการบริหารงานของภาครัฐเนี่ยไปสู่ระบบดิจิทัลด้วยและก็สามารถยกระดับการให้บริการพี่น้องประชาชนมีความสะดวกเปิดเผยมากขึ้นเขามุ่งเน้นความสำคัญ10ด้าน
อืม อืม
นะก็คือด้านการศึกษาสุขภาพการแพทย์ด้านการเกษตรด้านความเหลื่อมล้ำทางสิทธิสวัสดิการประชาชนด้านการมีส่วนร่วมโปร่งใสและตรวจสอบได้ของประชาชนและก็ด้านส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมด้านสิ่งแวดล้อมด้านแรงงานด้านท่องเที่ยวและด้านยุติธรรมนะครับเมื่อพัฒนาบริการดิจิทัลสาธารณะของรัฐที่มีประสิทธิภาพมีคุณภาพเนี่ยก็สามารถอำนวยความสะดวกให้บริการพี่น้องประชาชนนะครับเป็นที่ยอมรับกับพี่น้องประชาชนด้วยแล้วก็เป็นแนวทางในการสนับสนุนให้หน่วยงานภาครัฐเนี่ยนำเทคโนโลยีนวัตกรรมต่างๆเนี่ยมาประยุกต์ใช้ยกระดับการบริหารจัดการและก็ดำเนินงานภาครัฐให้มีความยืดหยุ่นคล่องตัวโปร่งใสตรวจสอบได้แล้วก็มีส่วนร่วมทุกภาคส่วนแล้วก็กำหนดกรอบทิศทางหน่วยงานภาครัฐเนี่ยจัดทำแผนการดำเนินงานให้สอดคล้องกับพรบการบริหารงานและการให้บริการภาครัฐผ่านระบบดิจิทัลปี 62 และก็สร้างความต่อเนื่องในการพัฒนารัฐบาลดิจิทัลของไทยส่วนตัวชี้วัดความสำเร็จและค่าเป้าหมายเนี่ยก็คือระดับความพึงพอใจของประชาชนต่อการใช้บริการออนไลน์ภาครัฐไม่น้อยกว่า85%นะครับแล้วก็อันดับดัชนีรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า EGDI เนี่ยของไทยจะไม่ต่ำกว่าอันดับ 40 ซึ่งปัจจุบันเนี่ยไทยเราอยู่อันดับที่ 55 พูดง่ายๆก็คือไอ้แผนตัวนี้จะทำให้เหมือนเป็นการยกระดับการทำงานของหน่วยงานภาครัฐเอาพวกเทคโนโลยีต่างๆมาใช้เพื่อให้อำนวยความสะดวกพี่น้องประชาชนได้อย่างรวดเร็วนะบางทีไม่ต้องลดการใช้เอกสารเนื้อใช้ดิจิทัลมากขึ้นเพื่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ยประทับใจในการทำงานของภาครัฐนั่นเองครับ
อืม อืม อืม